3ตัวบน 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ สูตรของอาจารย์แป้นลืมกันเลย <laughs> จริงๆไม่ได้ลืมนะครับ แต่ว่าไม่มีเวลาเอาลงนะครับ เดี๋ยวพานี้ EP นี้ก็จะเอาลงหลังจากที่เว้นมา 2 วันนะฮะ คำเตือนนะฮะคลิปนี้เป็นเพียง แนวทางนะครับ ประกอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนให้ผู้ใดผู้หนึ่งนะฮะทำผิดกฎหมายนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูที่สูตรกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันนะครับ สูตรอาจารย์แป้น <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะเพราะว่าลืมจริงๆนะฮะ ทั้งทางในกลุ่มไลน์แล้วก็ทาง แฟนเพจด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันว่าสูตรอาจารย์แป้นเข้าไหมนะแล้วเดินดีขนาดไหนนะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ งวดแรกอาจารย์ให้7กับ8นะฮะ หวยออก308นะครับ ก็ยังมาอยู่นะ งวดที่2นะฮะงวดวันที่17เดือน2 65นะครับหวยออก597นะฮะ ให้มา6กับ7นะครับ งวดวันที่10วันที่1เดือน3นะฮะ65นะครับหวยออก905นะครับ5มานะฮะ งวดวันที่16เดือน3นะ65หวยออก867งวดนี้หลุดนะครับ <laughs> ต่อไปงวดวันที่1เดือน4 65นะครับหวยออก618นะครับอาจารย์ให้6อาจารย์ให้1กับ2นะฮะ หลุดนะฮะ แล้วก็งวดวันที่2เดือน5นะครับ อาจารย์ให้6กับ7หวยออก6 642นะครับ งวดวันที่16นะครับงวดที่แล้วนะครับ16 65 16พฤษภาคม65นะครับอาจารย์ให้0กับ1นะครับหวยออก012มา2ตัวเลยนะครับ และงวดวันที่1มิถุนา65นะครับ1มิถุนา65อาจารย์ให้1กับ2นะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าไหมนะครับเดี๋ยวสูตรเทียบตัวชนเดี๋ยวลงให้วันก่อนหวยออก1วันแล้วกันเนาะก่อนลอตเตอรี่ออก1วันนะครับวันที่31เดี๋ยวลงให้นะครับสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับแต่ว่าก็มีผิดพลาดกันบ้างนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะ มาเฉลยสูตรกันนะครับอาจารย์สูตรนี้อาจารย์บอกมาแล้วนะฮะ ให้ใช้หลักแสนนะครับ หลักแสนลบด้วย หน่วย10ร้อยหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสูตรกันนะฮะ8ลบ1ฮะ8ลบ1ได้7นะครับ เพิ่ม1แต้มไปคือ8 7 8อ๋อสูตรเพิ่ม1แต้มนะครับ หลักแสนลบหลักร้อยนะครับ เท่ากับแล้วก็บวกด้วย1นะครับ สูตรก็คือประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะฮะ8ลบ1เหลือ7นะฮะ7กับ8นะฮะตรงสูตรเนาะ9 9ลบ6 9ลบ3เหลือ6นะครับ6 7นะฮะตรงนะครับ5ลบ0เหลือ5 5 6นะครับ9ลบ0เหลือ9 9 0ถูกต้องนะฮะ8ลบ7เหลือ1 1 2ถูกต้องนะครับ9ลบ6เหลือ3 3 4ถูกต้องครับ9ลบ3เหลือ6 6 7ถูกต้องครับ6ลบ6เหลือ0 0 1นะฮะแล้วก็1ลบ0ได้1นะฮะ ก็เป็น1 2นะครับก็ หวยอาจารย์แป้นนะครับที่หลายคนสอบถามเข้ามานะครับ งวดนี้นะครับสังเกตดูตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับสังเกตหวยอาจารย์แป้น สูตรนี้เขา3งวดถึง4งวดหลุดงวดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันหลุดไปแล้วนะครับผมว่างวดนี้ก็ยังน่าจะเดินอยู่นะฮะ ใครที่หาตัวชนนะครับเดี๋ยววันที่31เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่า ไม่มีเวลาจริงนะฮะเพราะว่างดมา3วันนะครับเดี๋ยวงวด หลังจากงวดวันที่1นะครับผมก็จะมาเอาสูตรทั้งหมดเอามารวมลงไปในคลิปเพราะว่าเดือนนี้ไม่ทันจริงนะครับเพราะว่าต้องตัดคลิปในเพจด้วยแล้วก็ในช่องหลักแล้วก็ช่องนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ โอเคครับคำเตือนนะฮะ สูตรนี้เป็นเฉพาะแนวทางนะครับให้ ไปประกอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้ใครคนใดคนหนึ่งทำผิดกฎหมายนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ